อันนี้ดำนะ เห็นเห็นคนบ้านเดียวกันน่ะเลยมาบอกแล้วก่อนก่อน
อืม
ก่อนสตาร์ทคนกลางใบนะ
ครับผม
มันกระตุกมันก็พือ เอากลางใบ อ่านี่ ที่รีโมท ไฟขาว ไฟเต็มแต่ของมินิสองมันจะสีเขียว
อืม
มีจอย จอยถ้าถอดเก็บได้นะ จอยถ้าถอดเก็บมีอะไรมาให้นะ อืม จอย แล้วก็ดึงมาครับ ปึ๊บ ของท่านลิไอใช่อะไร
ไอโฟนครับมันเป็น
ไอโฟน ไอโฟน ตัวนี้ ไอโฟน ตัวนี้เออ มีสองรูนะอันนี้รูสัญญาณ
อ่าฮะ
อีรูนี่รูรูเก็บ
อ๋อครับผม
รูเก็บ
อืม
แล้วก็เอารูเสียบเข้าไปทางนี้นะ ชึบ สัญญาณ อันนี้พอพอเล่นเสร็จแล้วก็เก็บ แล้วก็แย่เข้าทางนี้เก็บนะ
อ๋อ
เออนี่นะชึบ เนี่ย ตัวเนี้ยตัว ตัวล็อก
ล็อกโทรศัพท์เพื่อ
ตัวล็อกโทรศัพท์นะ
เพื่อแบบเวลาโดนแสงมันจะมองไม่เห็นใช่ไหม
อืมอืมอืม ใช่ครับ
อืม
อ่า เนี่ยโหมดมันอยู่ในโหมด โหมดโหมดไตพอดอยู่ไหมโหมดช้า
ครับ อืมอืม
อันนี้ normal โหมดกลาง อันนี้เซ็นเซอร์ทำงานนะหน้าหลังใต้ท้อง
ครับ
แต่ว่ามาโหมดสปอร์ตปุ๊บเฟี้ยวฟ้าวสู่ลมแรงๆได้สบายเลยแต่ว่าเซ็นเซอร์ไม่ทำงานนั่นนะอ่านั่นแหละ
อ๋อ อ่าอ่า
เราเล่นเราก็เล่น normal ธรรมดานะ อันนี้เอาเอาโทรศัพท์ท่านเสียบ
เสียบยังไง
อ่าเอา
เสียบไง
ระวังโดนอย่าให้โดน volume ของท่านนะเนี่ย
มันเสียบยังไงเสียบ อ๋อ volume มันอยู่ข้างหลัง
อ่าท่านเคลียร์โทรศัพท์ท่านก่อนให้ให้
อันนี้อยู่ในแอปอะ
ไม่ต้องอะให้ปกติไปเลยโอเค
อ๋อ
ดับ เออ อ่ามันโดน volume ชุด
อ๋อ
เออโดน volume เออโอเคไม่โดนแล้วนะ นี่อย่างเงี้ยนัดเลยนะ
ครับ
อ่าถ้าไม่ใช่นี่ดันมาตรงๆก็ได้เอาตัวเอาตัวนี้ออกแล้วนี้มันมันก็มันก็
อ๋อโอเค ได้เหมือนกัน
ดันแสง
อ่า
มันก็เสียบเลย ใช่ไหมเนี่ย เรื่องนี้ เออ โอเค
<laughs> ไม่เป็น ไอโฟน ไม่เคยเล่น
ไม่เคยใช้ไอโฟน
<laughs>
มีแต่ลูกสาว นี่แบต อ่าการการรักษาแบตรู้ไหมควรเก็บให้เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยังยัง อ๋อ
เหลือสองจุดพออันนี้ผมผมทดลองบินมาสี่จุดผมเหลือไว้สองจุดฝา
โอเค ครับ
อ่า ถ้าเนี้ยควรจะ เต็มผมชาร์จมาเต็มเดี๋ยวให้บิน
เต็มใช่ไหมอ๋อ
อ่าการเก็บรักษาเนี่ยเมื่อเราทำงานไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยเราเก็บไว้สองจุดพอสองจุดคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ๋อ
อ่า
แต่มันเราสามารถเก็บไว้เต็มได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
อ่าอย่างเนี้ย เก็บไม่ได้นะเดี๋ยวแบตบวม
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันคลายประจุมันไม่ทันเราต้องบินคลาย
อ๋อโอเคโอเคครับ
หรือว่า เอามาทำอย่างนี้
อ๋อเพื่อชาร์จแล้วใช้ในหมดเราต้อง
ชาร์จชาร์จ power bank แล้วท่านก็เอาตูดโทรศัพท์ของท่าน
อ๋อชาร์จโทรศัพท์
ใช่ ก็เปิดนี่ก่อนเวลาชาร์จโทรศัพท์นะเขาเรียกชาร์จ
ครับ
power bank
ครับ
มีมีในชุด combo เท่านั้นนะแล้วก็ hub hub เนี่ยชาร์จทีได้ละสามก้อน
อ่า
นะทีละสามก้อน โดยเอาสายตัวนี้
อ่า
เสียบถ้าเสียบไฟฟ้า
อืมครับผม
เสียบกับเสียบไฟฟ้าก็ชาร์จจะเข้าทีละก้อน
อืม
มันจะเลือกชาร์จก่อนที่ไฟเยอะก่อนอ่านั่นแหละทีนี้อ้าวท่านเปิดหนึ่งสั้นเอ่อหนึ่งสั้นหนึ่งยาวลองเปิดดิ
อ๋อ เปิดเปิดนี่ใช่ไหม
ใช่นั่นนะ
แล้วก็คลิก
ต้องเร็วๆ
อ๋อต้องต่อ
ใช่ ตึก ๆเลย
แช่เลยแช่ไว้อ่าจะมีเสียงแล้วลำก็เหมือนกัน
อ๋อโอเค
เปิดเหมือนกัน
เหมือนมือสั่นหนึ่งยาวเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ก็แช่ไว้ อ่าเลิกโอเค
อันนี้คืออ๋อโอเค
นี่ดูกล่องเขา calibrate
อ่า
อืม
อ่าฮะ
ปกตินะ
อ่าโอเค
ถ้าหากว่าท่านเอาไอ้ไอ้นี่ครอบไว้นะ gimbal
อ่าอ่า
เสียหายได้นะ อย่าลืมนะ
ครับครับ
อ่าท่านปลดล็อกของท่าน มาแล้วโอเคเลย
แล้วก็
<coughs>
แล้วก็
อ้าวได้เลยว่าโปรไฟล์
เอ้ย
เออนี่มาแล้ว
อ๋อ
อ่า ขึ้นโอเค นี่
อืม
ภาพใสเลยเนี่ย
ครับ
แสงมันน้อยนะดวงอาทิตย์ไม่มีนะเออ
<chuckles> เมฆเยอะ
เออทีนี้ขึ้นเดินหน้าถอยหลังอะรู้นะ ถ้ากดลงมาเนี่ย
ครับ
ดันเข้าตัววีไปสตาร์ท
อืมอืม
นะ
อ๋อสตาร์ทให้มันหมุนอะไรหรือว่าไง
เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก็เหมือนเดิมนะนี่ปิดเหมือนเดิมนะ
อ๋อ
การสตาร์ทตัวลำนะ กดลงมาแล้วดันงี้สตาร์ทนะ
ครับ
ก่อนสตาร์ทเนี่ยดูดาวเทียมลูกเครื่องบินเนี่ย
อ่าฮะ
ต้องให้แปดดวงขึ้นไป แล้วมันจะสร้าง home point คือบ้าน
อืมอืม อะอะไรนะตรงนี้
ดาวเทียม
ใช่
ดาวเทียมแปดดวงขึ้นไป มันจะมันจะเอ่อ ready to go
อืมอืม
ตรงเนี้ย
ครับ
สีเขียว แต่สีเหลืองอย่าเพิ่ง
อืม
แต่เป็นสีเขียวโอเคนะ
อืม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  ครับ
แล้วก็มันสร้างแผนที่
อืม
คือมันจะจำ home point มันขึ้นตรงไหนมันจะจำตรงนั้น
อ่าอ่าครับ
เออบินหลงทิศทาง
อืม
หลงทิศทางไปเราก็เข้าแผนที่ดูได้
อืม
โอเคการเปิด เปิด เปิด อันดับแรกก็เปิดรีโมทก่อน
ครับ
พอบินเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำกลับกันปิดตัวลำก่อนอ่าเมื่อนี้
ปิดเครื่องอ่าครับ
สมมติว่าท่านถ่ายภาพวิดีโอภาพนิ่ง ท่านจะโหลดข้อมูล ท่านอย่าเพิ่งปิดนะ
อ่าฮะ
เข้า เข้าอัลบั้มตัวนี้
ครับ
แล้วโหลด
โหลดเข้าไป
อ่า โหลดเพื่อเข้าซิมโทรศัพท์ท่าน
อ๋อครับ
ภาพมันจะเนียน การเปิดก็ เนี่ยมายกอย่างนี้เลย กดแช่เลย เปิดแล้ว แล้วก็เปิดหนึ่งสองกดเบาๆไปแล้ว
อืม
ก็ขึ้นก็ยกตัวนะ
ครับ
ยกยกตัว อ่า เดินหน้าถอยหลัง
อ๋อ
หมุนซ้ายหมุนขวา
อ๋อ
อันตัวนี้ก้มเงยกล้อง
อ๋อครับ
อ่าตัวนี้วิดีโอภาพนิ่งสลับกับตัวนี้
ครับ
สลับโหมด เดี๋ยวรอรอดาวเทียมมันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอดาวเทียมแปดดวงขึ้นไปมันก็เป็นสีขาว อันนี้เปอร์เซ็นต์แบบโดน รีโมทเรารู้อยู่แล้ว รีโมทอ่ะพอเหลือสักสองจุดท่านท่านก็ชาร์จได้แล้ว
ครับ
เพราะมันใช้สี่ชั่วโมง
อ๋อ
หกสี่ยี่สี่สองร้อยสี่สิบนาทีมันพร้อมแล้ว
อ๋อ
มันพร้อมบินแล้วเนี่ยเธอ
วางแล้ววางแล้วอืม
นู่นไปตรงนู้น
ตรงนี้ก็ได้
สตาร์ท สตาร์ท กดปึ๊บปึ๊บ
โอเค
นี่เซ็นเซอร์เขาดังเขาร้องเขาเตือนเซ็นเซอร์
ครับ อ่า
สตาร์ทก็ยกตัวขึ้นสักเมตรยี่สิบสองเมตรอะไรนะให้เขาจำ home point แป๊บหนึ่ง เซ็นเซอร์ก็ทำงาน
อ่าครับ
ทีนี้เดินหน้า
อ่าครับ
ถอยหลัง ถ้าถ้ามีเราอยู่เขาไม่มาเซ็นเซอร์ก็ทำงานเนี่ย
ครับ
มันไม่ชน
อืม
ไปฝา ซ้าย
อืม
อ่าอันนี้ขึ้น
อ๋อ
อันนี้หมุนหมุนซ้าย
ครับ
หมุนขวา
อ่า
อย่างนี้ไม่มีอะไร นู้นน่ะถ้าถ้าถ้าจะลงจะจอด ถ้าจะลงจะจอดก็กดแช่มันก็ดับนะ สมมติว่ามันเซ็นเซอร์เราก็หลบมันนะเราหมุนหลบ เรากดแช่มันก็ลงก็ดับมันจะนิ่งแป๊บหนึ่ง แช่เลย
อ๋อ
อ่า แล้วพยายามอย่าขึ้นกระดินกระทราย เพราะฝุ่นฝุ่นมันเข้า gimbal
อ๋อครับ
เข้ามอเตอร์แล้วจะเลอะสกปรก นะ
ครับ
สกปรก อ่าทีนี้ท่านลอง การเล่นอย่าตกใจนะยังไงตกใจเราหยุดเราไม่ต้องโยกต้องอะไรปล่อยมือเลย
อ่าอ่า